สวัสดีพี่ทุกคน มาดูวิวบนทางด่วนกันด้วยไปดูตึกสวยๆกัน ตอนนี้อยู่เส้นพระรามหกแล้วค่ะ ตึกโรงพยาบาลวิชยยุทธ วัน สวัสดีเช้าวัน วันทำงานสายๆมาดูตึกสวยๆกัน ตึกแถวโซนสุขุมวิทอะไรเงี้ยพี่ ไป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  เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศ เหมือนเดิมไหมพี่กล้องสั่นนะอย่าว่ากันนะ นี่ค่ะเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มเดินตึกสวยๆ อุยตายอ๋อ กล้องสั่นเหมือนเดิมนะคะพี่พี่ อันนั้นก็เป็นทางด่วนเหมือนกันค่ะพี่พี่ นี่ อืม วันนี้อากาศดีค่ะแดดออกแล้ว หรือว่าเราจะหมดโปรโมชั่นหนาวแล้วเนี่ยแดดออกเร็วมากเลย นี่ค่ะ อัน อันนี้ ตึกนี้น่าจะเป็นโรงพยาบาลพระมงกุฎค่ะพี่อันนี้เราอยู่เส้นหลังอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ โน่นค่ะพี่ เห็นตึกใบหยกไหมยัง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 ไม่เข้ากล้องอ่ะนู่นค่ะ นู่นโดดเดี่ยวยาวๆนี่ค่ะนี่โซนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ ฝั่งนู่น ฝั่งเข้าเมืองรถก็จะติดหน่อยแต่เราออกนอกเมืองนี้ค่ะ นี่รถเยอะเลยตึกเยอะเลยอนุสาวรีย์ รถไฟฟ้าอ่าอนุสาวรีย์เห็นแล้ว เห็นแค่ยอดยอดอนุสาวรีย์นี่ค่ะตึกใบหยกค่ะจิ๊บจิ๊บตรงจิ๊บอะค่ะตึกใบหยก สูงมาก พี่พี่ค่ะกระแทกหน่อยนะ <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโรงแรมเซนจูรี่นะพี่ที่เห็นทางหน้าเราค่ะ นี่โรงแรมเซนจูรี่ ตึกสวยค่ะพี่ มองมุม นี่เรามองมุมจากรถ บนทางด่วนค่ะพี่ นี่ค่ะ ตึกก็จะเยอะหน่อยใจกลางเมืองกรุงเทพโอ้ยกระแทกแล้วขอโทษทีพี่ นี่ค่ะ นู่นโซนนู้นตึกตึกโซนนู้นสวยพี่ แถวเซ็นทรัลแถวอะไรอะค่ะ ตึกสวยตึกสวย นานๆได้ขึ้นทางนี้ทีก็เลยเอามาฝากพี่ๆอะ อะไร รถไปจันทบุรี ตู้ไปจันทร์ นะคะเห็นไหมชนสวยๆ อ๋อ กระแทกหน่อยนะพี่ขอโทษทีค่ะ วันนี้แดดดีอะพี่อากาศสดชื่น แดดแต่เช้าเลย โอ๊ย นี่ตรงนี้ก็สวยเลยพี่มาแล้วมาแล้วแล้วตึกสวย แต่ไม่แน่ใจมันจะลงยัง <laughs> อ่า มาเจอทางด่วนอีกต่อแล้วเนี่ย นี่ค่ะมาดูใกล้ๆกัน นี่เป็น Airport Link มั้งคะพี่ ไม่แน่ใจว่าน่าเคยลงคลิป Airport Link แล้วอย่างไอ้น่าจะเคยลงแล้วอะค่ะ ตึกโซนแถวเนี้ยอุ้ยสวยอะคอนโด ได้แต่มองเลยพี่ <laughs> อันนี้ตึกอะไร ขอโทษด้วยนะพี่ <laughs> กล้องเคาะกระจกไปบ้าง สั่นบ้าง ไม่มีอะไรครบค่ะช่วงนี้ <laughs> นี่ค่ะตึกสวยนี่ ตึกนี้เหมือนลิปสติกเลยเห็นไหม <laughs> อุ้ยสวยอะตรงนู้นน่ะ จะถามนะว่าคือที่ใดไม่รู้เหมือนกัน โซนนั้น น่าโซนเพชรบุรี น่าจะถนนส้นเซลเพชรบุรีอะพี่ โซนนี้ นี่ตึกลิปสติกพี่ <laughs> สวยๆคอนโดก็สวย สวัสดีพี่ทุกคนนะคะ ที่นี่กรุงเทพค่ะเราอยู่บนทางด่วนค่ะ เอาตึกสวยๆมาฝากพี่ๆอันนี้ก็คอนโด สั่นหน่อยขอโทษด้วยนะคะ เหมือนเดิมนั่งท้ายรถ <laughs> อันนี้เราจะมาโซนสุขุมวิทค่ะก็เลยตึกเยอะหน่อย เดี๋ยวลงแล้ว <laughs> ถึงเรื่องว่านู่น ธนาคารกรุงศรีพี่ๆไม่เห็นหรอกตึกนี้ก็สวย ลงแล้วค่ะ อันนี้ก็ถ้าทางด่วนตรงไปก็จะไป สนามบินสุวรรณภูมิค่ะบางนาอะไรเส้นเนี้ยค่ะ โหตึกสวยมากเลยอ่ะ เห็นเห็นแต่โซนดอนเมืองพี่นะก็พามาโซนแถวใจกลางเมืองกรุงเทพได้เนอะตึกสวยๆ นี่ค่ะคอนโด คอนโดไหมเนี่ยน่าจะคอนโดไหมพี่ เนาะตึกสวยอุ้ยสวยอะเห็นธนาคารกรุงศรียังไหมพี่ อืม นี่ธนาคารกรุงศรี อืมโหย มีแต่ตึกสวยๆทั้งนั้นเลย โซน โซนที่เราขึ้นรถน้องสีแดงก็จะเป็นตึกเตี้ยๆพี่เพราะอยู่ใกล้สนามบินห้ามสร้างสูงอ่ะอันนี้โซนอยู่ ในเมืองใจกลางกรุงเทพพี่ก็เลยสร้างสูงกันได้ สังเกตไหมพี่แถบแถบที่เราที่เราถ่าย ทั้งน้องจุกกระฉักน้องแดงอ่ะ โล่งบ้านเป็นบ้านหมดแต่พอมาอยู่ในกรุงเทพ
ลามนี้
<laughs>
เมื่อวาน
เนี่ย ค่ะ นี่ เรียบร้อยค่ะ รถติดนิดนึง โอ้คอนโดนี้ก็สวยพี่โนเบิลโนเบิลโนเบิลเล็กๆกระทัดรัดง่ายๆสวยนะคะพี่ นี่ ขอโทษนะพี่เสียงเคาะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก นี่ค่ะนี่อ่ะหนึ่งศูนย์เจ็ดไปคลองเตยค่ะรถ ให้พี่เห็นโซนนู้นป้าสวยสวย ต้องขอโทษเลยพี่บางทีไม่กล้องไม่ชัด ไม่รู้จักชื่อตึกโอ้แต่ตึกสวย อ่าหนึ่งสามแปดไปพระประแดง รถทางด่วน อ่าหนึ่งศูนย์เจ็ด อันนี้อะไรหนึ่งสองเก้า หนึ่งสองเก้าไป บางนา บางเขนบางนา เดี๋ยวเราเข้าสุขุมวิทพี่เดี๋ยวนะตึกนั้นสวยสวย อ๋อข้ามรางรถไฟพี่ อันนี้สวนเบญจไหมเนี่ยเราไม่แน่ใจ เส้นทางลัดค่ะ มันมีสะพานข้ามเลยพี่เราชอบ ใช่ไหมอ่ะเราไม่แน่ใจว่าชื่อสวนอะไร ไม่ใช่คนแถวนี้ นี่ อ่า สวยนะพี่
ของน้ำมัน
มันคือสวนอะไร
ของพันน้ำ
<laughs> ไม่แน่ใจว่าชื่อสวนอะไรแต่ชอบสะพานลอยฟ้าเขา ด้วยจริงๆด้วยสวนเบญจกิติว่าอยู่ตรงนี้เองเหรอ อ๋อแต่จะถามว่ามายังไงมาไม่เป็น <laughs> นี่ค่ะ ทางนี้ก็จะมีโรงแรมเยอะมากพี่มันก็จะ แถว ไม่แน่ใจว่านี่ซอยอะไรอะนานาปะ เฮ้ยหมาน้อยน่ารัก ไปดูวิถีชีวิตคนกรุงเทพกันยามเช้าเลยพี่ โรงแรมเยอะมากเลยพี่แถวเนี้ย อ๋อซอยสมาสมาหา สมาหาร <laughs> ซอยเมื่อกี้แต่ซอยใหญ่นี้คือซอยอะไรลือ ต้องขอโทษด้วยนะพี่พอดีว่าไม่ใช่คนแถวนี้ค่ะ นานๆได้หลงมา นี่พี่ร้านอาหาร อ่าค่ะพี่ น่าจะใช่พี่ซอยนานานะว่าแต่ถ้าเป็นยังไงขอโทษด้วยนะคะพี่นี่ค่ะชีวิตคนกรุงเทพตอนเช้านานๆเราจะหลุดมาเส้นนี้ที <laughs> พอดีมา ทำงานอยู่แถวนี้อบรมแถวนี้พี่ ตึกสวยมากเลยพี่คอนโดเพียบ นี่ค่ะวิถีชีวิตนักท่องเที่ยวก็เยอะนะคะพี่พี่ อ่า อืมน่าจะใช่สุขุมวิทซอยหก สุขุมวิทซอยหก อืม นี่ค่ะพี่พี่รถเร็วหน่อยนะเดี๋ยวนะก็จะเลี้ยวไปนะ ข้างหน้าออกไปก็จะเป็นไอเนี้ยพี่ ถนนเพชรบุรีอ่ะถนนเพลินจิตอะค่ะ สถานีรถไฟฟ้าเพลินจิต เนี่ยค่ะ เขาจัดเขาจัดโซนคล้ายๆกับพัทยากับไหมพี่ มีร้านอาหารมีอะไรอย่างเงี้ย มันนี่มันนี่มันนี่ร้านมันนี่พี่ นั่นคือหน้าทางจะสวยพี่นักท่องเที่ยวคงเดินเยอะ แต่เช้าก็จะประมาณนี้แหละ นี่ไง นี่ค่ะก็จะประมาณนี้พี่ <laughs> น่าจะใช่ซอยนั้น จริงๆด้วยพี่ซอยนานาพลาซ่าค่ะ กลางคืนคงจะเหมือนสไตล์พัทยานะว่านะ ใช่ไหมพี่ ที่ที่บอสติอะไรที่เขาจะเป็นสไตล์นี้ใช่ไหมร้านอาหารนั่ง เนี่ยพี่สไตล์เนี้ยนั่งแบบจะเปิดหน้าร้านแล้วก็นั่งดูคนเดินไปเดินมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โหวันนี้พาพี่ไปเที่ยวถึงซอยนานายามเช้าไอ้พี่กลางคืนหน้าทางจะสวย อันนี้ถึงปากซอยแล้วค่ะ
สดนะครับปีนี้
<laughs> จริงด้วยนานาข้างหน้า แยกนานาค่ะ แต่จะถามนะว่าพัดพงอยู่ไหนนะไม่รู้ <laughs> น่าอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละซอยพัดพง เมื่อก่อนขึ้นชื่อเลยนะ ซอยพัดพง อ่า รถติดนิดหน่อยค่ะพี่ว้า
ถนนสุขุมวิทเส้นนี้ถนนสุขุมวิท
ว อ๋อถนนสุขุมวิทค่ะ นี่ เลี้ยวค่ะ ธนาคารกรุงไทย ก็จะเป็นรถไฟฟ้าเพลินจิตค่ะพี่ เรียบร้อยค่ะมาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว <laughs> เพลินจิตเซ็นเตอร์ อันนี้เพลินจิตเซ็นเตอร์พี่ออกมาจากซอยนานนิดเดียวเอง
เจวิล มาริออทโฮเทล
<laughs> โรงแรมเยอะค่ะพี่โซนนี้ เดี๋ยวพี่ขานะขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ กับพาพี่ๆชมวิวบนทางด่วนในกรุงเทพค่ะนานๆจะหลงได้ขึ้นรถมาเอาตึกสวยๆมาให้พี่ๆดูกันนะคะ ยังไงนะทำพลาดยังไงขอโทษด้วยค่ะ ไม่รบกวนแล้วนะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ น่าจะเป็นรูปนกไหมจ๊ะพี่ <laughs> บ๊ายบายนะคะ